โบวี่ก็อยู่ที่ร้าน The Hair Shop สยามซอย 2 นะคะ เป็นร้านขาย แฮร์พีซ ของโบวี่เองค่ะ วันนี้นะคะโบวี่จะมาสาธิตวิธีการติด แฮร์พีซ ผมแท้ค่ะ ซึ่งผมแท้นี้นะคะ เป็นผมที่นักแสดงไว้ใช้เวลาถ่ายละครค่ะ เพราะว่ามันสามารถไดได้ม้วนได้เซ็ตทรงได้โดนความร้อนได้ค่ะ มันจะทนนะคะ ก็ แฮร์พีซ นะคะ ก็เป็นอย่างนี้ค่ะ เวลาติดแล้วก็ใช้แป๊กแป๊กอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ เพื่อติด เข้าไปกับโคนผมของเรานะคะ เป็นการเติมให้หนาต่อให้ยาวได้ด้วยค่ะ วันนี้โบจะติด 2 ชิ้นนะคะ เริ่มจากชิ้นแรกนะคะ แล้วก็ แบ่งผมเราอย่างนี้ก่อน เราใช้นิ้วโป้งนะคะ กรีดผมเราขึ้นมาให้มันได้เป็นลายเส้นค่อนข้างตรงหน่อยแบบนี้นะคะ แล้วก็ เราก็ใช้แป๊กนี่แหละค่ะ ติดเข้าไปเลย อันนี้จะมีปลั๊ก4ตัวนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ
ปูใช่ไหมปูขึ้นได้นิดนึงครับ โอเค
นี่ค่ะ อันนี้คือชิ้นที่1นะคะ แต่ว่าชิ้นที่1แต่ติดชิ้นเดียวเนี่ย อาจจะยังไม่พอกับผมโบนะคะ เพราะว่าผมโบสั้นนะคะ เพราะฉะนั้น โบต้องใช้อีกชิ้นหนึ่งด้วยค่ะ ชิ้นนี้จะเป็นชิ้นใหญ่หน่อย เราก็เปิดแป๊กไว้ก่อนทั้งหมดนะคะ เหมือนอย่างเมื่อกี้นี้ แล้วก็แบ่งผมขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งค่ะ เป็นชั้นที่สูงขึ้นนะคะ ใช้นิ้วโป้งแบ่งเหมือนเดิมนะคะ อย่างนี้นะคะ แล้วก็ติดแบ็คลงไปเหมือนเดิมค่ะ ชิ้นนี้เนี่ยจะใหญ่นะคะ มันจะแบบครอบรอบหัวเลยค่ะ สังเกตว่าสองสีนี้เนี่ยจะเป็นคนละสีกันนะคะ เพราะว่า โบอยากให้มันใส่แล้วแบบสีมันสลับไปสลับมาค่ะ มันจะได้แซมดูมีวอลลุ่ม นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ อันนี้คือติด2ชิ้นนะคะ ก็จะได้แบบเป็นการเติมผมให้ยาวขึ้นนะคะ แบบสบายๆ แต่ว่าถ้าเวลาทำงานนะคะโบก็จะติดให้หนากว่านี้เพื่อแบบให้เวลาไปออกอีเวนต์หรือไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะได้แบบดูแบบผมหนาดูโดดเด่นนิดนึง <laughs> เวลาแบบผมหนาๆมีวอลลุ่มมันจะโดดเด่นค่ะ ก็จะติดชิ้นด้านข้างเข้าไปด้วย แต่ชิ้นด้านข้างเนี่ย โบเลือกเป็นอีกสีหนึ่งเหมือนกันค่ะ เป็นสีที่สว่างกว่าสีโบอีกเพื่อติดเป็นไฮไลท์ค่ะ ด้านข้างก็จะติดง่ายมากเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เราก็เปิดผมในชั้นที่สูงขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งนะคะ แต่ว่าต้องระวังนิดนึงนะคะ ไม่ให้แบบสูงจนเกินไป เพราะว่าเดี๋ยวผมจริงของเรามันจะ ปิดตัว แฮร์พีซ ไม่มิดนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ สังเกตว่า หลุดติดใหม่ สังเกตว่าติดเข้าไปแล้วผมจะดูแบบเต็มขึ้นเลยค่ะ แล้วก็อีกชิ้นนึงก็อีกฝั่งนึงนะคะ ก็กรีดผมเล่าออกมานี่ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ติดลงไป นี่ค่ะ เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ผมก็จะแบบดูเต็มขึ้นนะ แล้วก็มีสลับสีกันนะคะ เพื่อให้ดูแบบ มีอะไรมากขึ้น เสร็จแล้วค่ะ ยังไงสนใจก็แวะมาได้ที่ The Hair Shop สยามซ.2 นะคะ
เอา โอเค
ปิดไปแล้ว
ยัง
ยังหนูยังไม่ปิด
อีกที